วันนี้เราจะมาเล่นระบบ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่อวันนี้มาอยู่กับอ่า
ลม
ไอตี้ฟักบูมกับกับเจเจฟักบูมนะฮะ
นี่เป็นชื่อของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ว่าคำว่าฟักบูมนี่เราเติมเองนะฮะ มาจากช่องคุณดาว
ฟักบูม
บูม นะฮะ
วันนี้เราจะมาเล่นโล โลกิโลนะฮะ
ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูดิ
แค่นี้ มาเข้าเซิร์ฟเพื่อนผมเลยนะฮะ
เพื่อนผมก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อืมอ่าอ่าอ่า
ขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับ
อืมอืม
โอเคไหม
มันจะมีคำหยาบนิดนึง
ใช่แล้ว ใช่ไหมเพื่อน
วันนี้เราจะมาเล่นด่านทะเลทราย
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะโอ้วิ่งช้าว่ะอู้เห็นไหมเนี่ยวิ่งแซงแล้วเนี่ย
พูดมากว่ะ
อ๋ออยู่นี่
อือเริ่มเลยเริ่มเลยไม่ต้องสน มีมีส
คือแบบพวกเราตึงไง
ใช่
อ่าฮะ ดูดิฮะ ตัวนายมีตัวตึงก็บอก
ไม่มี มีเริ่มมา
มีแต่ตัวเดียวที่เป็นตัวตึงนั่นก็คือไททันสปีกเกอร์นะฮะผมนะ
เริ่มมาวางเฮลิคอปเตอร์เลยนะ สำหรับผมนะฮะวางเฮลิคอปเตอร์เลยส่วนเพื่อนผม มันจะวางก็ไม่วางก็ช่างมันนี่
ไอ้หนูน้อยเหตุผลที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนานนะฮะเพราะว่า ตั้งกระโหลกกระร้องนะฮะ
ว่า <laughs> ว่าพ่อของผมเอิม บอกเอาไว้
ไม่ให้มาลินนะฮะไม่ให้มาลินเพราะว่าอ่า อ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมจะต้อง ไม่ผมจะต้อง เล่นโทรศัพท์ ผมจะมีเวลาเล่นโทรศัพท์กับไม่มีนะใช่ไหม
ใช่แล้วซึ่งพ่อของนายก็บอกว่า ปังปังของของของ
แต่แต่ผมแต่เราโชคดีไงใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
เราก็เลยได้มา เหมือนตอนนั้นไง
ลิ้น
โชคดีจะตายได้มาแบบฟรีๆแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ไหม
ฮัลโหล ทำหน่อยเอ้ย ดาวฟิกบูมนะฮะ
ใครรู้ ใครรู้จักดาวฟักบูมแปลว่าคนนั้นเออปกติแต่ใครไม่รู้ไม่รู้จักดาวฟักบูมตกยุคนะฮะอูตกยุคนะฮะทุกคนตกยุค เขารู้จักกันหมดเลย แม้กระทั่งอควาแมนก็ยังรู้จัก
เลื่อนไปเลื่อนมาเห็นคลิป นะฮะผมนะ
ทุกวันเลย เย้
อ่าทางด้าน TikTok ของเราเนี่ยเราก็อ่าเลิกทำแล้วใช่ไหมเพื่อน ฉันเห็นนายยุบทิ้งอยู่
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า TikTok ฉันโดน โบ แบฉันโดนแบน ไม่รู้ว่าฉันโดนแบนทำไม แต่ทุกคนก็ยังเห็นคลิปฉัน คิคิคิโมริ
<laughs> พูดเพื่ออะไรวะ เพื่อนฉันวางตัวระดับ legend หรือว่าตัวระดับตำนานนั่นเอง
โอ้บ้าฉันจะเลือกเกียร์ฉันรับไม่ได้ฉันจะเลือกอะไร ฉันจะเลือกอะไรนั่นก็คือ ฉันจะเลือกอะไรว่าฉันจะวางสปีกเกอร์แมนกับ เฮลิคอปเตอร์แค่นั้นแหละ
เฮลิคอปเตอร์ดิเพื่อน
เอวางก็ได้แต่เงินฉันมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะ
พูดมากเหรอไอหมอนี่
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเอ่มกด skip เลยนะถามว่ากด skip ตรงไหน
กดข้างบนนะฮะ
นี่ นี่นี่นี่
นี่ไงกดไปแล้ว
จับตาจับตูดจับ จับดูจับตาจับขี้จับดากดูนะนี่นี่อันแดงๆเนี่ย ถ้าเรากดไปมันก็จะเป็นสีเขียวนะซึ่งเราจะกดไว้จนเพื่อนเรา ตายหยอก
น่าอะไรนะ ไม่ได้ยินอะไรเลย
วันนี้เราก็จะมาอัปเกรดควยกันนะฮะ
ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าไอหมอนี่ทำเคี้ยอะไรได้นะฮะนั่นก็คือไอหมอระดับ Epic Epic นั่นเองนะฮะ
ใช่
ผมก็เลยลองเอามาดูบางทีมันอาจจะสามารถซ่อม
ใช่
cameraman ที่วิ่งออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ได้นะฮะ
สายนี่จริงๆแล้วผมจะเติมเกมสกัมโบกายนะแต่ด้วยความที่ผมอารมณ์ดีไง ผมก็เลย
บอกว่า เติมเกมนี่มันอาจจะโกงเกินไปนะ
สาเหตุที่ผมเลือกแบบนี้เพราะว่า
โอ้ท่านผู้ชม
เพราะว่าผมดีใจเพราะว่า
ท่านผู้ชม
สปีกเกอร์แมนโดน
ท่าน ท่านผู้ชมครับอ่า
โดนดึงสกิป
ผมขออวดหน่อยนะฮะ คือแบบผมมีเพชรในสกัมโบกาสองพันแล้วครับแบบไม่ต้องเติมอะครับลิ้นด่านเสียเงินเองอะครับนั้นๆฮ่าฮ่า ถ้าใครเล่นเกมสกัมโบกานี่จะรู้ว่า เพชรหายากโคตรๆเลยเฮีย
นี่ทุกคนรอ รอบิ๊กบิ๊กใส่กางเกงในสีดำออกมานะ มันจะออกมาในสามสองหนึ่ง
วิ่งออกมาแบบหน้าตาเฉย
นี่นี่นี่ถ่ายถ่ายกางเกงในหน่อย
กดสคริปต์เลยก็ได้นะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มตึงแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราจะอัดเราจะปิดคลิปก่อนแล้วค่อยกดถ่ายใหม่เมื่อเราเมื่อเราเทปแล้วโอเคปิด โอเคแล้วจะไปเกนนิงนโนโอเคนะฮะ เราก็
เริ่มตึงขึ้นมาประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
ซึ่งตอนนี้ ผมใกล้จะได้ Titan Cameraman ฮ่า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 ออกมาแล้วนะฮะ
ทุกคนอาจจะถามเมื่อ Titan Cameraman มันจะออกมาจากไหนแล้วครับก็ออกมาจากเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละนะฮะ
แต่
ซึ่งผมซึ่งผมซึ่งผมก็มีเฮลิคอปเตอร์นะฮะแต่ว่าผมไม่วางนะฮะเพราะว่าผมจะอัปเกรดอ่า
แต่เมื่อ ดูดูนี่ส
ตัวิตึงๆก่อน
อัปเกรดเลยไหม
อัปเกรดเลยเพื่อน
เออจะเลือกไม่ได้ฉันเลือกไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้โอเคกดดีกว่า
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเพื่อน
เฮ้ยฉันหลงลบเฮลิคอปเตอร์
วัดต่ออะ เพื่อน
โอเควางใหม่วางใหม่โอเคได้แล้วเต็มแล้วเต็มแล้วแล้วก็เงินหมดอ่ะ
เยี่ยม ไปก่อนนะฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคโคตรปัญญาอ่อนเลยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปหาเพื่อนผมนะ เป็นภาษา ลาวดูสิงก็เจ๋งก็จังอ่ะอังฉังขี้ชิงอีฉังอังฉัง พิมพ์ไปเลย <laughs> พิมพ์ออกมา ไม่รู้นะว่าผมพิมพ์ทำไม ผมเป็นบ้าเลย เออขอสับโทรศัพท์นิดนึงนะ เออ โอเค โอ้โหโตเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อสปีกเกอร์แมนเพื่อนฉันเอง นี่เป็นครั้งแรก นะ อืมอัปเกรดอัปเกรดฉันก็มีสปีกเกอร์แมนโวคำกินขี่แตก ยิงโยงบ้างชิงแยก <laughs> อู้ไททันคาเมล่าแมนออกมาแล้ว กำโตโต ว้าว ว้าวว้าว วางทีวีบิ๊กทีวีแมนดีกว่า เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไปตอนที่ wave ที่ยี่สิบห้านะฮะ โอเคนะตอนนี้ wave ที่ ยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม อ่า อืม อืม เพื่อนผมไปห้องน้ำยังไม่มาเลย อืมผม อัปเกรดดีกว่า อัปเกรด โอเคเหลือแค่ตัวนี้ใช่ไหม โอเค อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดส่วนเพื่อนผมก็ยืน ยืนเป็นคนเท่ วิธีการออกกำลังกาย ยุบ ยุบออกกำลังกาย
อ้าขนมเผ็ด
ถ้าใครไม่ออกกำลังกายนี่
นี่ไงเอเก
เดี๋ยวมานะ โอเค ตอนนี้กลับมาแล้ว อืม อืมเลยท้อเลยหล่อเท่จริงๆ ฉันขอถ่ายรูปแกหน่อยนะ เฮ้ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ เฮ้ อืมวางสปีกเกอร์แมน ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมจะหยุดคลิป เฮ้ย ไม่ต้องหยุดคลิปแล้วนี่หว่า มันใกล้จะถึงบอสมาแล้ว อืม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูหน้า G-Man นะ ก่อนอื่นตอนนี้ G-Man ยังไม่มานะ บอกให้ ใส่เดี่ยวได้หมดนะครับฟูหยอกหยอกหยอก โอเคนะ G-Man มันออกมาแล้วฮะ นี่ G-Man เป็นไงหลีท่อและหล่อเท่ไหม ตอนนี้มันใกล้จะตายแล้วนะ เอ๊ะ ตายแล้ว กระจอกว่ะอ่อนอ่อนอ่อนอู้อ่อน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 จิบหาย อ่อนจิบหาย เออ แค่นี้แหละ นะฮะ คลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ ขอแค่หนึ่งไลค์ก็พอนะ เอ่ม ผมจริงจังกับคลิปมาก เพราะว่าผมจะเอาผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน เพื่อไป เอ่ม ไปลงชุมชนนะ บายบายทุกคน ไปละ ไปละ ฝาก อย่าลืมด้วย กดไลค์กด กดไลค์กดแชร์ไม่งั้น ฉันจะไปที่บ้านแกแล้วก็เผาบ้านแกเนี่ย